ดอกบัวกราบพระสังฆราชละดับสังขาร ธรรมคุณบุญญาภิบาล สู่สุคติพุทธิภูมิเทิน เกล้ากระหม่อม บริษัทเฟสมีเดียจำกัด ผู้ผลิตรายการยกโขยงหกโมงเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสาม และบริษัทเฟสมีเดียจำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ บริษัทปตทจำกัดมหาชน
โมงเช้ายืนหยัดไปยกขยงฟอร์มใหญ่ย้อนวัยแห่งประกวดยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายนั่นสลายสลบ
ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี ภูมิใจเสนอ
ยกขยงหกโมงช่องสามสารน่าติดตามสนุกสนานสนุกสนานผ่านพบ
ยกโขยงหกโมงเช้า
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลาย
อาหารไทยอาหารโลก
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้ายืนหยัด
เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ วัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เอมณีรัตน์คำอ้วนนะคะ สวัสดีชาวยกโขยงหกโมงเช้านะคะ แล้ววันนี้นะคะ เรายกโขยงมากันที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอชะอำนะคะ ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ เขาย้อยเป็นภูเขาโดดเด่นริมทางหลวงหมายเลขสี่อยู่ก่อนถึงตัวเมืองเพชรบุรีประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ในถ้ำนี้มีพระพุทธรูปใหญ่น้อย หลายปางประดิษฐานอยู่ คล้ายกับถ้ำเขาหลวง หรือถ้ำเขาบันไดอิฐ ตามประวัติเล่าว่าพระพุทธรูปเหล่านี้มีมานานแล้ว และต่อมาพระครูอ่อนวัดท้ายตลาดมาบูรณะใหม่ และมีเกร็ดประวัติศาสตร์เล่าว่าสมัยเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงผนวดอยู่นั้น พระองค์ได้เสด็จธุดงค์วัดมาปรากฏวิปัสสนาที่หน้าเขาย้อย แล้วทรงย้ายขึ้นมาประทับนั่งกรรมฐานอยู่ในถ้ำเขาย้อยหลายคืน เป็นยังไงกันบ้างคะ สถานที่น่าสนใจ ข้อมูลเพียบและแน่นมากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเช้าๆแบบนี้แล้วหิวมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปหาของอร่อยๆเมืองเพชรกันดีกว่า ไปเลยค่ะ
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้ายืนหยัดไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล เอเจดีวีดีและ เอเจเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงยกขยงติดดาวค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยู่กับคุณนุกูลนะคะ พรสมบูรณ์สิรินะคะ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำนะคะ แล้วก็ทีมงานยกขยงหกโมงเช้าด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็คือเจ๊จิ๋มเจ๊จิ๋มนะคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มชื่อดังในเมืองชะอำนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าก่อนอื่นต้องสัมภาษณ์ก่อนเลยค่ะเจ๊จิ๋มคะคืออ่าร้านข้าวต้มเจ๊จิ๋มเนี่ยมีความสำอ่าหมายถึงแบบแปลกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตอนเช้าน่ะ จะเป็นอาหารตอนเช้า ใคร ๆ ก็ต้องมากินกัน
ค่ะ
ข้าวต้ม โจ๊ก
อื
ข้าวต้ม แล้วก็เกาเหลาเลือดหมู
ม
ข้าวต้มทะเล ข้าวต้มปลา
โอเคค่ะเห็นอย่างนี้แล้วเอ๊ะทุกคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วอร่อยต่างจากร้านอื่นยังไงคะ
อร่อยก็คือของมันสด
เคล็ดลับ
เคล็ดลับใช่ไหม
อะค่ะเคล็ด
ของ
คะ
ลับคือสดค่ะ
มันสด
ของสดเลือกของสด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่ากันง่ายๆเลือกวัตถุดิบคุณภาพด
อามีปลาปลาก็สด
เพราะ
ใช่ค่ะ
ี
เราอยู่ทะเล
ใช่ค่ะ
ได้ไหมคะติดทะเลด้วยของก็เลยสดแล้วก็ใหม่ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใหม่ค่ะทำสดทุกวันน่ะค่ะ เช้ามาตี สี่ ก็ทำแล้วค่ะ
ท่านนายกครับมาทานที่นี่บ่อยไหมครับ บ่อยครับ บ่อยแสดงว่าเป็นขาประจำกันเลย
ได้ข่าวว่าเจ๊จิมบอกว่าร้านเนี้ยเปิดแค่สามชั่วโมงเองถูกไหมคะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ สี่โมงเช้าสามโมงเช้าค่ะ
สิบโมงเช้า
หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าสี่ชั่วโมง
ถึงสิบโมงเช้า
สี่ ชั่วโมงค่ะ
ใช่ไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
คะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับร้านข้าวต้มของเจ๊จิ๋มเนี่ยนะครับเปิดแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าเพราะฉะนั้นถ้าจะมาทานข้าวต้มอร่อยๆเนี่ยต้องมาทานที่นี่แล้วต้องมาทานแต่เช้าอย่าช้าเลยพวกเรา
หมดแล้วหมดเลย
อย่าท้าเลยเอาเถอะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาอร่อยจริงไหมเรามาถึงเราต้องชิม
ท่านนายก
เอาละค่ะ
นี่ของผมปลาปลา
ชิมแบบไม่ต้องเติม ปลาน้ำดอกไม้อะค่ะ
นี่ของผมนี่กุ้ง
ค่ะ
ของน้องก็ทะเล
อันนี้เนาะ ทะเลอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
น้ำซุปนี้เคี่ยวนานไหมคะ
แต่ของผมยังร้อนอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยว
ประมาณ สาม ชั่วโมงอะได้ตั้งแต่ตี
ถ้าร้อนๆกิน
ก็
สี่
ไม่ได้เดี๋ยวรอให้เย็น
เคี่ยวตั้งแต่ตีสี่เลยเหรอคะ
ตีสี่ ตี สามเที่ยแล้ว
อร่อยมากอร่อย
ค่ะ
อืม หอมอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ อร่อยอร่อยแบบนี้แล้วต้องทำยังไงคะอาสุนทรพี่ปอคะ
เอาคุณปอ
อย่างนี้ เราต้องมอบประกาศนียบัตรรับรองนะครับอ่า
ใช่แล้ว
อ่านี่เป็นประกาศนียบัตรมอบให้
มอบให้ เจ๊จิ๋ม
ยก
เจ๊จิ๋ม
เลย
ขยงติด
เลยค่ะ
อ่า
ดาว
อันนี้ยืนยันครับ
ว่าอร่อยของจริง
อร่อย
ได้ทานของอร่อยๆแบบนี้แล้วช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะ เพราะว่าเราจะพาไปทัวร์ตลาดค่ะ ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะ
หากวนนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
ถามนอกเรื่องค่ะ อันนั้นคืออะไรอะคะปลาทูอะไรอะคะ
ยกขยงหกโมงช่องสาม
ทูแดด
อ๋อแดด
อ๋อ
เดียว
เดียว
อันนี้ก็ไปทำปลาทูแดดเดียวครับ
ทำไมไม่เห็นมีแดดไม่โดนแดดเลยอะคะ
ตอนนี้
ยังยังไม่ได้ตาก
อ๋อ
หลายรายการ
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาด อร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงพร้อมใจกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบไปให้ครบยุค
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
กลับมาแล้วค่ะกับทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กับที่ตลาดเทศบาลเมืองชะอำนะคะ แล้วก็อยู่กับนายกนุกูลด้วยนะคะ ก็ถามนายกนุกูลนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะความเป็นไปเป็นมาของตลาดเทศบาลเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างอะคะ
คือตลาดสดแห่งนี้นะครับก็ก่อตั้งโดยนะครับเทศบาลเมืองชะอำโดยการดูแลควบคุมนะครับของหน่วยงานเทศบาลเมืองชะอำก็เป็นที่จำหน่ายสินค้านะครับให้กับประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวแล้วก็ตลอดจนประชาชนพี่น้องชาวชะอำก็นำสินค้านะครับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้จากตามท้องทะเลหรือในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมาขาย
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเรียกว่าทุกอย่าง everything jingle bell ถูกไหมคะ
ครบครับ
ใครอยากได้อะไรจัดให้เลย
ครบครับ
ใช่ไหมคะเอาล่ะค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาทัวร์กันใช่ไหมคะกับเมนูอะไรคะ
ครับ
วันนี้เป็นเมนูต้มโคล้งปลาทูครับ
เชฟเฟิร์น
ต้มโครงปลาทูเรามาทะเลนะ
ต้มโคล้งปลาทู
ทะเล
มาทะเลก็ต้องกินปลาทู
หนูชอบทานปลาทูมาก นะคะช่วยบอกวิธีเลือกปลาทูด้วยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยว ด้านในตลาดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวตอนเราไปซื้อเราจะบอกครับ
โอ้เอาเลยค่ะ นะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปกันไหมคะ
พร้อมนะครับ
ครับ
ไป
ไปเลยนะคะ
ต้องนายกท่านนำเลย
ไปเลย
วันนี้ตลาดที่ชาวยกโขยงของเราเลือกที่จะมาช้อปปิ้งกันนั้นก็คือ ตลาดเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี ตลาดที่นี่เขาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องชาวเมืองเพชรบุรี ได้นำสินค้าหลากหลายชนิด รวมไปถึงของทะเลที่สดสดมาจำหน่ายกันที่นี่ เราลองไปชมกันดูซิว่าวัตถุดิบของวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้น ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ผ่านพบ
ไหนคะท่านนายกพาหนูไปร้านไหนคะ
อันนี้ ร้านนี้ครับวันนี้ครับ
ร้านนี้นะคะ
ผักจะหลากหลายและครบเลยครับ
ครับผมเมนูนี้เป็นเมนูต้มโคล้งปลาทูครับ
ค่ะต้องใส่อะไรบ้างคะเชฟ
อันนี้ผมจะใส่นี่แบบเครื่องอันนี้เขาขายเป็นสำเร็จรูปเลยเป็นมัดๆเลยครับ
อ่าเป็นชุดเลย
เป็นชุดเลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ขายมาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ห้าบาทครับห้าบาท
ทำเหมือนเครื่องต้มยำเหมือนกันนะคะ
มากอ่ะ
เหมือนเครื่องต้มยำครับแต่เดี๋ยวผมเอาไปเอาไปย่างแล้วไปเผาครับ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ต้มโค้งนะมันจะต่างกับต้มยำตรงที่ต้องมีหอม
ค่ะ
หอมเผา
ย่าง
ค่ะ
ครับผม
หอมเผา
ทำทำไมต้องเผาอะคะ
ถูก เครื่องมันหอม
มันมันหอม
เหรอคะ
อัน
อ่ามันหอมยังเฉยๆไม่ได้ต้องเผาด้วย
หอม
เชฟจริงไหม
จริงครับผม
<laughs> มีอะไรอีกอะคะ
แต่ว่าไม่ใส่มะนาวแต่ใส่เป็นมะขามเปียกแทน
มะขามเปียก
ใช่ ถ้าต้มยำใส่มะนาว
ใช่
ถ้าสี
ต้มโค้งกับต้มยำแตกต่างกันตรงนี้แหละ
แต่ถ้าถามมาให้ผมเลือกกินนะผมว่า
ท่านนายกชอบไหมคะชอบทานต้ม
ก็
ต้มโค้ง
โคล้งไหมคะ
พอดีผมก็มาซื้อ
นะผมชอบ
ใช่
ของเองในตลาดสดแห่งนี้
หอมอร่อย
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเมนูเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไปซื้อของแห้งตัวส่วนผสมของของแห้งครับ
แห้ง
อันนี้มีแค่นี้เองเหรอคะ
อันนี้มีแค่นี้ครับผม
อ่า
ซื้อปลาทูดิ
อ่ะทำไม
ซื้อปลาทูแล้วเดี๋ยวซื้อปลาทูกับ
อ่ะไป
เดี๋ยวของสดเนี่ยของมี
ซื้อเห็ด
ไป
ป
อันนี้
อันนี้ผมจะซื้อต้มโค้งปลาทูผมก็ต้องซื้อปลาทูที่นี่ครับผม
ปลาทูที่นี่นะคะ
อ่า
ครับผมอันนี้ตัวเท่าไหร่
เลือกยังไงคะ
อันนี้ผมอันนี้ตาใสครับตัวมันเงาเงาเลยครับผม
ตาใส ตาใสนี่ดื้อไหม
อ๋อ
ครับผมตาใส
ตาใส
โลเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สี่สิบ
เอาเอาสองโลครับแม่ค้า
<laughs> ถามนอกเรื่องค่ะอันนั้นคืออะไรอะคะปลาทูอะไรอะคะ
ตัวแดดเดียว
อ๋อแดดเดียว
อ๋อ
อันนี้ก็ไปทำปลาทูแดดเดียวครับ
ทำไมไม่เห็นมีแดดไม่โดนแดดเลยอะ
ตอนนี้
ยังยังไม่ได้ตาก
อ๋อเขาไอจุ่มน้ำนี่ก่อนไงแช่
อ๋อ
คือน้ำ
น้ำอ่าแล้วก็เอาไปตาก
อ๋อ แหม
ปลาทูนี่เป็นปลาทูที่ขี้ขลาดมาก
ทำไมอะคะ
เห็นฟ้าตาย
เห็นฟ้าตายทันที
จริงเหรอคะ
จริงขึ้นจากน้ำทะเลตาย
ทำการแบบปลิดชีพตัวเองเลย
ไม่ทรมาน
ไม่อะไรไม่ค้าใส่อะไรครับ
ไม่รู้มันมันเหมือนกับว่ามันพอมันไม่ได้คงสภาพ
ได้
ของมันน่ะไปเลยอ่ะ
ตายทันที
อันนี้เมนูนี้เดี๋ยวก็ไปซื้อส่วนผสมของแห้งที่ข้างในเลยครับ
ตายแล้ว ได้ค่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไป
อ่า
เอาละครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปซื้อเครื่องปรุงกันนั้นไหนๆตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านขายปลาทูกันทั้งทีดรสุนทรวัฒนพรกูรูของเราก็ขันอาสามาขยายความในเรื่องของปลาทูปลาทูในฐานะที่เกิดเป็นลูกน้ำเค็มทั้งทีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะคุณอา มีเคล็ดลับยังไงคะไหนๆเราก็มาถึงที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อยากรู้เคล็ดลับเรื่องปลาทูค่ะเพราะหนูเป็นคนชอบกินปลาทูมาก
ถูกต้องวันนี้เรามาอยู่ชะอำ
ค่ะ
ชะอำมันอยู่ในทะเลอ่าวไทย
ค่ะ
ปลาทูมีอยู่ฝูงเดียวอ่ะ
อ่ะ
อ่าคือปลาทูอ่าวไทย
ค่ะ
เวลาจับก็จับตั้งแต่ระนองไปเรื่อยเลยโอ้ยไปจนกระทั่งถึงเพชรบุรีไปสมุทรสงคราม
ค่ะ
สุดท้ายมหาชัยก็ปลาทูเดิมมันเนี่ยเนี่ยปลาทูเนี้ยเขาจะอร่อยตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราเลิกกิน
มกราเลิกกินทำไมถึงเลิกกินล่ะคะ
ก็ปล่อยให้มันไข่ดิเดี๋ยวเราอดกิน
อ๋อ
ก็ปล่อยให้มันไข่ซะ
ถ้าถ้ากินตลอดเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่มีให้เรากินเพราะปลาทูเป็นหายากถูกไหมคะ
ใช่ แล้ววิธี ถูกต้อง
อืม
เวลามันออกลูกเนี่ยรู้ไหมทำไมตอนมันถึงได้ให้เรากินได้นาน
ทำไมอะคะ
ตัวหนึ่งเนี่ยออกไข่ได้ประมาณสามหมื่นฟอง
สามหมื่นฟอง
ใช่คนไทยก็เลยกินปลาทูเป็นอาหารประจำบ้าน
ค่ะ
วิธีเลือกปลาทูเลือกเป็นไหม
เรื่องยังไงเรื่องไม่เป็นเลยค่ะ
อ้าปากก่อน
อ่า อ่าแล้วค่ะอ่า
นี่ เหงือกต้องแดงเหงือกเหงือกเหงือกต้องแดง
เหงือกเหงือกแดงไหมคะ
อืม ไม่แดงเหงือกสวย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยเหงือกต้องแดงตาต้องใสแล้วเวลากดลงไปเนี่ยต้องให้มันเด้งหนึ่งดึงเหมือน
อ่าห้ามบุ๋ม
อ่ะใช่เวลากดไม่ใช่อ้ายแบนไปแล้ว
อ่า
ต้องให้มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นปลาทูสด
ถ้าบุ๋มลงไปใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
นะคะถือว่าเก่านะ
ใช่แล้วที่คุยเรื่องปลาทูไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะอะไรคะ
ที่ท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
เขาจะมีงานเทศกาลกินปลาทูสาวที่ท่าฉลอม
ปลาทูสาว
ปลาทูสาวปลาทูอ่าวไทยนี่ไง
ปลาทูสาวคือปลาทูไม่ผู้ชายปลาทูสาวๆเงี้ยเหรอ
ใช่เขาว่ากันอย่างนั้น
จริงเหรอคะ
ปลาทูสาวสาว
เนื้อจะมันๆเงี้ยเหรอ
ถูกมันหวานเต่งตึงอีกต่างหาก
ค่ะ โอ้ยชอบ
เอาละ วันที่ยี่สิบสาม
<laughs> ค่ะ
ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
ถึงวันที่สองธันวาคม
ค่ะ
ไปท่าฉลอมสมุทรสาคร
ถ้าใครชอบทานปลาทูรับรองว่างานเนี้ย
โอ้เยอะมาก
เต็มอิ่มแน่ๆ
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
เยอะจริงๆเมนูเขาเยอะ
อุ้ยหนูอยากไป
ไปเราไปกันเลยดีกว่า
ไป ไปไหมคะ
อ่ะไป
ไปเลยค่ะ
อันนี้เมนูนี้เป็นเมนูต้มโคล้งปลาทูครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ต้มโคล้งปลาทูนี่มันสบายแล้วไม่ต้องไป
เราไปซื้อผักอะไรมาแล้วนะคะ
แล้วแต่ขาดหอมเผากระเทียมเผา
ค่ะ
พริกเผา
ค่ะ
ตะไคร้ข่าเผาเราไม่ต้องแต่วันนี้ผมจะใช้สูตรสำเร็จของผมครับ
ค่ะ อะไรคะ
วันนี้ผมใช้น้ำพริกนรกแทนเลยครับ วันนี้ผมใช้น้ำพริกนรกตาพันท้ายนรสิงห์ วันนี้ทำคือทำปกติทั่วไปแล้วก็ตักใส่ได้เลยครับผมมีทั้งเผ็ดรสชาติความหอมอยู่ในนี้หมดเลย
อ
แต่ผืมเพิ่มแค่ปลาทูลงไปเท่านั้นเองครับ
ม
แซ่บแซ่บ
อันนี้ต้มง่ายๆ
เอากี่ขวด
อันนี้เอาสองขวดเลยเดียวครับ
สองขวดอ้าว
จ่ายตังค์เลยค่ะ
โอเคเมนูนี้ก็เรียบร้อยครับผม
ไปเรียบร้อย
ค่ะไปเลย
ชิงเข้าไป
ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวรูดกันแบบนี้เลย
รูดครับผมให้ให้มัน
เคล็ดลับบอกเคล็ดลับหน่อยทำไมถึงไม่หั่น
ครับ
เออ
อันนี้ให้ไอระเหยน้ำมันของใบมะกรูดออกมาเลยครับผม
ฉีก
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก เทสตี้เทสตี้ ชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยก
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลาย
ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง
ช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
ช่วง
ชิมขโมงโฉงเฉง
ชิมขโมงโฉงเฉ ง ค่ะวันนี้เชฟปึงมีอะไรมาทำคะ
วันนี้เป็นเมนูต้มโคล้งปลาทูครับผม
ต้มโคล้งปลาทูนะคะ
อันนี้ส่วนผสมของผมผมมีปลาทูอันนี้ผมปลาทูผมไปอบ
อ่า
โอ้ยน่ากินจัง
แห้งครับ
อ่า
ครับผม
อบแห้งเหรอคะ
อบแห้งคือแทนที่เราจะทอดเราไม่ทอด
ครับผม ครับผมใช่ครับผม
เราอบแห้งคล้ายๆปลากรอบอ่ะอ่า
ใช่ครับประกอบแต่เปลี่ยนเป็นปลาทูแทนครับ
ตายละ ไฮโซอะค่ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นหอมเผา
พริกแห้ง
พริกแห้งทอด
ค่ะ
ผักชีลาบใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะ
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
ตะไคร้ผมก็ไปย่างไว้แล้วก็ข่าครับผมและนี้ก็คือเห็ดนางฟ้า
ไม่ยาก
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
อันนี้ขาดไม่ได้
เห็ดนางฟ้า
ที่ขาดไม่ได้วันนี้ผมก็จะเพิ่มรสชาติที่ต้มเป็นต้มโค้งจริงๆคือผมจะใช้น้ำพริกนรกตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ผมจะต้มน้ำซุปให้เดือดก่อนครับ
ครับ
ตอนนี้
ครับผม
อ่าน้ำซุปเดือดเสร็จ
ครับผมอันนี้ผมอันนี้จะเดือดแล้วครับผมจะใส่เห็ด
ค่ะ
นางฟ้าลงไปก่อนครับ
เพราะมันสุกช้า
สุกช้าครับผม
สุกช้าแล้วใส่ก่อน
หนูเพิ่งรู้ว่าเห็ดนางฟ้าสุกช้า
คือมันมันไม่ใช่ความหมายก็คือส่วนประกอบ
ต้องให้ต้องกินสุกครับผมคือพวกนี้ต้องกินให้สุกกว่าเพื่อนแต่พวกนี้คือพวกผมอันนี้พวกนี้ทำสุกมาหมดแล้ว
อ่า อ่า
อ๋อ
ภายในก็ยังไม่สุกเลย
ครับผม
ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ โอ้รูดกันแบบนี้เลย
รูดครับผมให้ให้มัน
เคล็ดลับบอกเคล็ดลับหน่อย
ครับ
อ่า
ทำไมถึงไม่หั่น
เออ
อันนี้ให้ไอระเหยน้ำมันของใบมะกรูดออกมาเลยครับผม
ฉีก อ่ามันจะมีน้ำมันของมันเนี้ย
ครับ
กลิ่นจะหอมกว่า
ในใบเค็มจะหอมกว่า
กินจะหอมกว่า
หั่นใช่ไหมคะ
ท่านท่านนายกปรุงอาหารเห็นบอกว่าเป็นพ่อบ้าน
ครับ
ปรุงอาหารบ่อยไหมครับ
ก็เป็นบางครั้งครับ
เป็นบางครั้งนะครับ
ท่านนายกชอบทานอะไรคะ
ก็หลายๆอย่างโดยเฉพาะถ้าเผ็ดๆเนี่ยชอบ
อ๋อ
เผ็ดเผ็ด ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
พี่ป๋อ
ต้มยำ
พี่ป๋อกินเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
อันนี้เป็นข่าที่ผมเผาเตรียมไว้ครับ
อืม
อย่างเช่นอะไรคะพี่ปอชอบทานอะไรคะ
พริกเปล่า
พริกเผา
อันนี้เป็นหอมหอมแดงเผาครับ
ๆไม่ไม่เสียเวลาทำ
นี่เลยค่ะ
<laughs> อ้าวจริงๆพริกขั่วอร่อยนะ
หอมจะหอม
เอาพูด
อันนี้เป็นตะไคร้
ใช่ไหมคะ
ใช่มันจะ
ใช้
อันนี้ตะไคร้ครับ
หอม อ่าพูดจริง
อุ้ย
ๆจริงๆพูดจริงอืม
หนูนึกว่าพี่ปอพูดเล่นกินจริงๆด้วย
ปลาทู
ปลาทูแต่ปลาทูก่อนครับ
ปลาทู
ใส่ปลาทูลงไป
ระวังระวังระวัง
ครับผม
ระวังจานจะร้อนปลาทู
ทำไมถึงต้องอบไม่เลือกที่จะทอดอะคะ
ให้มันแห้งๆครับผมเพราะว่าจะได้ไม่มีไขมันครับ
นี่ปลาทูอ่าวไทย
อันนี้ผมก็จะปรุงรสด้วย
เรียบร้อยแล้วเอาละ น้ำพริกนรก
น้ำพริกนรก พันท้ายนรสิงห์ครับ
แซ่บอีหลี พริกทั้งนั้น
โอ้
แสดงว่าเชฟนี่ทาน
ยหอมค่ะ
ครับ
เผ็ดอย่างยิ่งยวด ใส่เข้าไปเกือบครึ่งขวด เอานี้โอ้โหแดงเลยครับแดงเลยครับ
หอมแล้วอะค่ะ ได้กลิ่นไหมคะ
น่ากินเลยครับน่ากินเลยครับ
หอมเนาะ
อันนี้ผมก็จะใส่ ความเปรี้ยวความเปรี้ยวคือน้ำน้ำมะขามเปียกครับ
น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปสองช้อนสามช้อน
โอ้โห
สี่ช้อน
ครับผม
เชฟ จัดหนักมาก
ไม่เปรี้ยวคืนเงินเลย
เราไม่ต้องปรุงรสอะไรแล้วเหรอคะ
อันนี้ อันนี้เดือดเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใส่พริกพริกแห้งครับพริกแห้งยอดครับผม
ใส่พริกแห้ง ลงไปทำให้เผ็ดอีกหน่อย
ครับผมและเพิ่มสีสันด้วยครับ แล้วสุดท้ายผมจะใส่ผักชีลาบหรือผัก
ชีล้อม
ผักชีราบ
ชีล้อมครับ หรือผักชีใบหนามก็ได้ครับ
แล้วก็
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เราไม่ต้องปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเหรอคะ
ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่ารสชาติของน้ำพริกนรกนี้อยู่ในนี้
อ่า
แทบ ทั้งหมดเลยครับแต่ยกเว้นความเปรี้ยวอย่างเดียวครับ
เอาละได้แล้ว ปลาทู
ครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ทุกคนอยากชิมไหมคะ อยากชิม อยากชิมนั้นก็จัดให้เลยค่ะอัดตักเลยค่ะเชฟ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไป ยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทัน
เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ หอมอร่อย รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยเหาะ
นะท่านที่เคารพ
ชิมแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกนุกูลนะคะ ที่ให้เกียรติมาในรายการนะคะ และขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ ตลาดเทศบาลเมืองชะอำนะคะ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์นะคะ ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวลค่ะ ปตทค่ะง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง สีไทยซุปเปอร์แวร์ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราหมอเสง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ด โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน และโรงแรมหินน้ำทรายสวยค่ะ แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ได้กับรายการ
ยกโขยง
หกโมงเช้าอาหารไทย อาหารโลก เย้
โมงเช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยงหกโมงเช้า